หายใจออกจนสติมีกำลังนะคะ ความคิดที่มันค่อยๆผุดขึ้นมามันจะอ่อนกำลัง มันจะอ่อนกำลังนะคะ เพราะว่าเราแค่เห็นความคิดแล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจความคิดนั้นจะดับ ค่ะ เราเห็นความคิดผุดขึ้นมา เราไม่ต้องไปปรุงแต่งในความคิดนะคะไม่เข้าไม่ต้องเข้าไปคิดต่อในความคิด ไม่ต้องเข้าไปปรุงในความคิดเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปปรุงในความคิดเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกเนาะมันจะเกิดอารมณ์ มันจะเกิดความรู้สึกแล้วมันจะเกิดอารมณ์พอใจไม่พอใจความรู้สึกพอใจไม่พอใจ อารมณ์รักอารมณ์ชัง อารมณ์โกรธอารมณ์หลงค่ะเออมันจะเกิดความรู้สึกแล้วก็เกิดอารมณ์ขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยตัวที่เข้าไปปรุงแต่งเนี่ยจึงเป็นตัว เชื่อมต่อระหว่างความคิดแรกที่ทำให้เกิดอารมณ์ ตัวปรุงแต่งนี่แหละเป็นตัวอุปทาน เนี่ยเห็นไหม ถ้าหากว่าเราเห็นความคิดผุดขึ้นมา กลับมาอยู่กับลมหายใจความคิดดับนะ ความคิดดับเนี่ยตัวที่เห็นความคิดเกิดดับเนี่ยไอ้ความคิดเนี้ยจะไม่มีความรู้สึกเนาะ เมื่อไม่มีความรู้สึกเนี่ยภพที่มันจะหมุนอยู่ในใจเราเนี่ย มันก็ไม่เกิด อ่าให้มีสติอยู่กับลมหายใจแค่นั้นค่ะเมื่อไหร่ที่เห็นความคิดผุดขึ้นมากลับมาอยู่กับลมหายใจเห็นความคิดผุดกลับมาอยู่กับลมหายใจ ระลึกเอาตั้งแต่ตื่นขึ้นเลยค่ะ ตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องคนอื่น อย่าเพิ่งไปคิดถึงหน้าใครอย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องคนอื่น อย่าคิดไปถึงเรื่องอื่นเรื่องอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเรื่องอื่นไม่ต้องไปคิดถึง พอมันจะผุดขึ้นมาเป็นความคิดนะ กลับมาอยู่กับลมเลยค่ะสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆสูดลมหายใจเข้าไปลึก กั้นไว้นิดหนึ่งแล้วผ่อนลมออกมา สูดลมหายใจเข้าไปลึก กั้นไว้นิดหนึ่งแล้วผ่อนลมออกมา ค่ะ พอเราสูดลมหายใจเข้าไปเนี่ยถ้าเราเคยชินอยู่กับจุดอุณาโลมแล้วเนี่ยจุดอุณาโลมเราจะขึ้นมา แล้วเอาความรู้สึกรวบรวมกำลังของความรู้สึกที่ไว้ที่จุดอุณาโลม อาการปิติเนี่ยอาการอาการอิ่มๆของความรู้สึกอะนะมันจะเป็นอาการอิ่มๆของความรู้สึกเนี่ยไว้ที่จุดอุณาโลม ค่ะเวลาเราทำหน้าที่การงานในสติสัมปชัญญะในสัมปชัญญะต่างๆเราแค่รู้แต่ให้มารู้ลมค่ะในส่วนที่สติเนี่ยต้องเอาไว้กับลม สติเอาไว้กับลมนะคะ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจเข้าลมหายใจออกเพื่ออะไรเพื่อสร้างกำลังของสติให้มีกำลังได้ต่อเนื่อง นะคะ เมื่อไหร่ที่ เรา ที่เรา ไม่มีความรู้สึกอยู่กับลม นั่นแหละคือเราขาดสติ เอ่อเมื่อไหร่ที่เราหลุดออกจากลมนะ เมื่อไหร่ที่เราหลุดออกจากลมก็คือไม่รู้ลมไม่รู้ในลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั่นแหละคือเราขาดสติ ดังนั้นเนี่ยเรากำลังสร้างกำลังของสติของเราเนี่ยโดยการเอามาอยู่กับลมหายใจ ค่ะ เป็นส่วนของกาย เป็นส่วนของกายกายของเราเนี่ยประกอบด้วยธาตุดินน้ำไฟลม นะคะ แต่ให้ลมเนี่ยเป็นที่เกาะของสติ เราจะใช้ลมเนี่ยเป็นที่เกาะของสติ ค่ะเมื่อ เพื่อสร้างกำลังของสติให้มีกำลัง เมื่อกำลังของสติที่อยู่กับลมหายใจเรามีกำลังกำลังของฌานเราก็จะมีกำลังเหมือนกัน กำลังของฌานนะ อืม กำลังของฌานเมื่อกำลังของฌานเรามีกำลังเนี่ย มันก็จะเป็นกำลังของสมาธิ กำลังของสมถะกำลังของสมาธิเหมือนกัน ค่ะ ค่ะเพราะว่ากำลังของกำลังของสมถะนี่แหละมันจะช่วยกำลังของฌานกำลังของสมถะกำลังของสติตัวเนี้ย มันจะช่วยในการที่จะหยุดความคิดเรา ค่ะ แรกๆเนี่ยแรกๆในการฝึกปฏิบัตินะคะ น้อยแนะนำให้น้อยแนะนำให้สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆหน่อย แรกๆอ่ะเพื่ออะไรเพื่อให้เราสัมผัสกับลมหายใจเราได้ อ่าเพื่อให้เราเนี่ยสัมผัสกับลมหายใจเราได้ด้วยหายใจเข้าพูด ให้สัมผัสกับลมหายใจเข้า หายใจออกโทให้สัมผัสกับลมหายใจออกได้ ค่ะ แต่ถ้าเราหายใจธรรมดาที่มัน ที่มันเบาเกินเกินไปเนี่ยบางทีเราสัมผัสกับลมหายใจเราไม่ได้เนี่ย มันจะหลงไปกับความคิดค่ะ อ่าเมื่อเราสัมผัสกับลมหายใจไม่ได้บางทีเราจะเผลอหลงไปกับความคิด พอรู้ตัวเนี่ยมันอาจจะไปหลายนาทีแล้วกว่าจะกลับมาอยู่กับลมหายใจแต่พอเราหายใจเข้าพูดหายใจออกโทหรือจะไม่มีคำบริกรรมก็ได้แต่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเนี่ยค่ะ พอเราสัมผัสลมหายใจเราได้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าสติเราเนี่ยยังอยู่กับลมหายใจ นะคะ เออ แล้วก็จุดอุณาโลมก็เหมือนกันจุดอุณาโลมเนี่ยมันจะหลุดบ้างไม่เป็นไรค่ะ บางทีเนี่ยจุดอุณาโลมมันก็หายไปบ้างแต่ให้มีสติอยู่กับลมหายใจพอเรามีสติอยู่กับลมหายใจปุ๊บเนี่ยปิติอาการปิติเนี่ยที่จุดอุณาโลมมันก็จะปรากฏเด่นขึ้นมาอีก นะคะเราฝึกจนเราชำนาญพอเราชำนาญแล้วเนี่ยจุดอุณาโลมเนี่ยมันจะอยู่ได้ต่อเนื่องต่อเนื่องคู่ไปกับลมหายใจ คู่ไปกับสติที่อยู่กับลมหายใจ นะคะ ตัวนี้แหละจะเป็นตัวช่วยหยุดความคิดเรา ช่วยหยุดความคิดนะคะ ช่วยหยุดความคิดในการที่จะไม่เข้าไปปรุงแต่งต่อในความคิด ค่ะช่วยหยุดกระแสของอารมณ์ช่วยหยุดกระแสของความคิดช่วยหยุดกระแสของความรู้สึก ก็คือเอาสติมาอยู่กับลมหายใจ มันจะเห็นแค่ความคิดที่ผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไปนะค่ะจนเมื่อเรา กำลังของฌานเราเนี่ยกำลังของฌานกำลังของสติของเรามีกำลังนะแล้วก็กำลังของฌานเรามีกำลังเนี่ยความคิดเราจะน้อยลง ความคิดที่มันจะผุดขึ้นมามันจะน้อยลง มันจะน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะแล้วเราจะมาจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจเลยค่ะ ค่ะเราจะอยู่กับลมหายใจเราได้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเลย บางทีเนี่ยมันจะไม่เห็นความคิดเกิดขึ้นได้ซ้ำค่ะ ถ้ามันมีกำลังมากๆนะ มันเหมือน กำลังของฌานเนี่ยมันถูกแบบ มันมีกำลังมันมันถูกอัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปนะแล้วก็กำลังของลมหายใจเนี่ยค่ะไอตัวความคิดเนี่ยมันจะน้อยลงน้อยลงน้อยลง บางทีไม่คิดได้ซ้ำนะ แล้วทีนี้ พอมีกำลังมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวละสัญญาเนี่ยมันจะละไปเรื่อยๆเหมือนกัน อ่า ไอตัวสัญญาเนี่ยบางทีเนี่ย ทำงานเพิ่งทำไปนะเพิ่งคิดไปเพิ่งพูดไปนะบางทีมันลืม มันจะตัดไปเลยนะ มันจะตัดมันจะตัดในกระแสของความในกระแสของความคิดอะ กระแสของความคิดกระแสของสัญญาต่างๆเนี่ยไอตัวสติที่เรามาอยู่กับลมหายใจเราเนี่ย เนี่ยประโยชน์ของ ประโยชน์ของการมีสติอยู่กับลมหายใจประโยชน์ของอานาปานสติกรรมฐานคือมีสติอยู่กับลมหายใจ ค่ะแล้วก็จุดอุณาโลมค่ะ เออ ค่ะมีมีมีคำถามอะไรจะถามไหมคะ มีคำถามไหม คะ
แม่คะ
ค่ะ อ่า
ค่ะขออนุญาตนะคะ ค่ะ การ การที่เขาตั้งมันคือเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับเราให้รู้ว่า ตั้งสติกันเนาะประมาณว่าพอเราเห็นลมหายใจก็เราเห็นสติ
อ่าเอาสติค่ะ ใช่ ค่ะ ก็คือเอาสติเนี่ยฝึกสตินะ
ให้มันคลอเคลียร์กันให้มัน
ให้มันให้มันมาอยู่กับลมหายใจ ให้เรารู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออกรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกคือสติเราเนี่ยมาจดมาจดจ่ออยู่กับลม มาอยู่กับลมสติเรานะให้มาอยู่กับลม ในอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย ค่ะไม่ให้ไปอยู่กับความคิดค่ะคุณแม่ ไม่ให้ไปอยู่กับความคิดเหมือนเดิมเมื่อก่อนเนี่ยเราอาศัยความคิดเนาะอาศัยความคิดเพลินไปกับความคิดคิดไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่มีสตินะคะ ค่ะแม่
หลอกล่อให้
ค่ะ อ่า
ให้สติมาเขาอยู่กับลมหายใจ
ใช่ใช่
ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ทีนี้ โทษของความคิดมีอะไรคุณแม่ จิตเราไปคิดถึงเรื่องอะไรเราไปเกิดกับสิ่งนั้น จิตเราไปคิดถึงเรื่องอะไรเนี่ยเราไปเกิดกับสิ่งนั้นนะคะจิตเราเมื่อไปคิดไปคิดไปกับเรื่องใด แล้วไปปรุงแต่งต่อเรื่องกับเรื่องอะไรไปมีความรู้สึกกับเรื่องอะไร จิตเราจะไปเกิดกับตัวสิ่งนั้นทันที อ่า คิดถึงลูก
ภพชาติอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ภพชาติที่มันหมุนอยู่ในใจเราไง มันหมุนเพียงแต่ว่าเรายังไม่หมดลมหายใจเฉยๆนะ
แต่มันเกิดภพเกิดชาติเป็นตัวย่อยอยู่
มันมันมันเกิดแมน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  มันเกิดเป็นภพเป็นชาติในใจเราเราเราขึ้นมาแล้ว เออดังนั้นเนี่ยท่านจึงสอนให้เราเนี่ยหยุดความคิดเรา โดยให้เห็นความคิดผุดขึ้นมาเนี่ยกลับมาอยู่กับลมหายใจ ไม่ต้องไปเพลินต่อกับความคิดไม่ต้องไปปรุงต่อแต่งแต่งต่อกับความคิด ค่ะ คือให้มีสติเนี่ยกลับมารู้ลมเลย จนลมหายใจเราเนี่ยมีกำลัง จนสติกับลมหายใจมันมีกำลังอยู่มันอยู่ด้วยกัน เมื่อไหร่ที่เราหมดลมหายใจ เราหมดลมหายใจนะคะ เอ่อเนี่ยตายไปกับลมหายใจเราเองเนี่ยเราไม่ต้องกลับมาเกิดนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าจิตเราไม่ไปเกาะอยู่กับความคิดไง ไม่ไปเกาะอยู่กับอารมณ์ มันเกาะอยู่แค่กับลมหายใจ นะคะ ไม่ต้องกลับมาเกิดนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยการที่เราปฏิบัติในการมีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยจิตเราจะไม่ห่างจากฌานก็คือจิตเราจะทรงฌานไปโดยอัตโนมัติเนาะ เมื่อไหร่ที่เรามีสติอยู่กับลมหายใจนะคะ ก็เป็นสร้างกำลังของจิตเนี่ยเพื่อเพื่อรองรับคุณธรรมนะ อ่าเพื่อรองอย่างน้อยเนี่ยคือถ้าเรามีสติอยู่กับลมหายใจได้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องแม้กระทั่งภาพนิมิตต่างๆที่เกิดขึ้นมาหรือว่าเราเห็นกันเนี่ยเราไม่มีความพอใจไม่พอใจในสิ่งที่เราเห็นหรือว่าในสิ่งที่เราเข้ามากระทบนะคะเอ่อหรือว่าเป็นความคิดที่ผุดขึ้นมาแล้วไม่มีความแล้วไปเกิดความพอใจไม่พอใจกับกับที่มันผุดขึ้นมาใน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 ความรู้สึกเราในใจเราเนี่ยแต่เรามีสติอยู่กับลมหายใจกับลมหายใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเมื่อไหร่ที่หมดลมหายใจนะตายไปกับลมหายใจตัวเองเนี่ยไม่ต้องกลับมาเกิดไม่ต้องกลับมาเกิดนะเพราะอะไรเพราะจิตเนี่ย แนบอยู่กับลมหายใจ ค่ะ สติเราเนี่ยแนบอยู่กับลมหายใจ ค่ะ ไม่มีความคิด ไม่มีความรู้สึก ไม่มีอารมณ์นี่ภพไม่เกิดในใจเรา ภพไม่หมุนในใจเราเมื่อไม่มีภพหมุนในใจเรา เราก็ไม่ไม่ต้องมาเกิด ไม่ต้องมาเกิด เอ่อไม่ต้องมาเกิดนะคะเอ่ออย่างน้อยเนี่ยพรหมพระนาคามีนะ เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยการสร้าง การสร้างกำลังของจิตเนี่ยในการทรงฌานเนี่ยอย่างน้อยก็ถึงไม่ได้คุณธรรมอะไรนะคะถ้าเราสามารถทรงฌานไปได้เนี่ยเราก็ปิดอบายภูมิใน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 ชาตินี้นะ เพราะอย่างน้อยก็จิตของพรหมค่ะ จิตของพรหม เอ่อแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สติเรามีกำลังอยู่กับลมหายใจ จนเราไม่มีความรู้สึก ไม่มีความรู้สึกไม่มีอารมณ์นะคะ กับความหรือว่าไม่มีความคิดไม่มีความคิดไม่มีความรู้สึกไม่มีอารมณ์ เมื่อไม่มีภพหมุนขึ้นมาในใจเราก่อเกิดภพในใจเราเราก็ไม่ต้องมาเกิดกับสิ่งใด เนี่ยประโยชน์ประโยชน์ของประโยชน์ของอานาปานสติกรรมฐานฐานที่ตั้งของสติก็คือลมหายใจ ค่ะ อย่างน้อยก็หยุดภพชาติในใจเราได้ ทีนี้เราอยากจะรู้ว่า กระแสของภพชาติเราสั้นลงแค่ไหน หดสั้นลงแค่ไหนดูจากความคิดเรา ดูจากว่าความคิดเรายืดยาวขนาดไหน เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยไหลไปกับความคิดเนาะ เราเคยเพลินเพลินไปกับความคิดไหลไปกับความคิดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่หยุดความคิดไม่ได้ดังนั้นเนี่ยภพมันจึงหมุนอยู่ตลอดเวลา นี่คือความยืดยาวของภพชาติ ที่มันหมุนอยู่ในใจเรา แม้กระทั่งขนาดว่าเรา มันรอแค่เราหมดลมหายใจแค่นั้นนะ พอมันไปหยุดตรงไหนเราก็ไปเกิดกับสิ่งนั้น อ่า พอเราหมดลมหายใจในขณะที่เราคิดถึงสิ่งไหนเราจะไปเกิดนั้นกับสิ่งนั้นทันที อืม นี่แหละคือคือโทษของความคิด โทษนะ เออค่ะดังนั้นเนี่ยเราถึงเอาสติมาอยู่กับลมหายใจเนี่ย สตินะคะ สติที่มีกำลังที่มาอยู่กับลมหายใจเนี่ยช่วยตัดช่วยในการตัดกระแสของความคิด ตัดกระแสของอารมณ์ตัดกระแสของความรู้สึก ยิ่งตัดได้เร็วเราจะรู้เลยว่าภพชาติเราหดสั้นเข้ามา ภพที่หมุนในใจเรานะมันเริ่มหดสั้นเข้ามา หดสั้นเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือความคิดมันไม่ยืดยาวเหมือนเดิม พอเห็นความคิดปุ๊บกลับมาอยู่กับลมหายใจความคิดดับ จนความคิดมันอ่อนกำลังจนมันไม่คิดนั่นแหละ เออ เนี่ยประโยชน์ ทีนี้ ช่วงที่เราเจริญสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยมันจะมีอาการขึ้นมากมายนะคะ ค่ะ แล้วก็มันมีอาการขึ้นมามีอาการของลมนะคะมีอาการแน่นบริเวณศีรษะนะคะมีอาการปิติขนลุกขนพองไม่ต้องส่งจิตมาคิด มีอาการแน่นบริเวณหน้าอกไม่ต้องส่งจิตมาคิดค่ะแล้วก็เดินลมหายใจไปรู้ลมหายใจยาวบ้างสั้นบ้างละเอียดบ้าง ค่ะก็เราก็แค่รู้รู้ลมไป นะอย่างนั่งสมาธิเนี่ยอย่างเอ่ออย่างช่วงเรานั่งนั่งนะนั่งฟังธรรมการการแสดงธรรมของพระอาจารย์เดี๋ยวสองทุ่มพระอาจารย์ท่านจะลงมาแสดงธรรมนะ ค่ะเราก็นั่งรู้ลมหายใจไปแล้วก็นั่งจับจุดอุณาโลม อ่านั่งรู้ลมหายใจตัวเองไปเลยค่ะแล้วก็นั่งจุดจุดอุณาโลม ค่ะ อ่าเราดูสิว่าเราจะประคองสติอยู่กับลมหายใจได้ได้นานขนาดไหน ค่ะพอเห็นความคิดถ้ามันจะไหลไปกับความคิดกลับเข้ามาอยู่กับลมหายใจ พอมันจะไหลไปกับความคิดกลับมาอยู่กับลมหายใจ ค่ะการมีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยเราสามารถที่จะ ประคองสติเราเนี่ยให้อยู่กับลมหายใจได้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องทุกอริยบท ทุกอาการทุกอากัปกิริยา ในการ ในการใช้ชีวิตเรานะเราสามารถที่ที่จะสร้างกำลังของสติให้อยู่กับลมหายใจได้ตลอดเวลา นะคะ ค่ะ ใครมีมีมีคำถามเลยไหมคะ
ที่เขาเข้าใจ
ค่ะเออเออ
เหมือนจะเข้าใจกว่านะเลยนะ
ค่ะ เออเออใช่
คุณหมอ
อ่า
หนูก็สัมผัสถึงแบบว่าจิตแล้วจักผ่อนพลังงาน
ค่ะ เออ ค่ะ
Yeah, to focus
อัน
but if you think
ฟังหูเรื่องแล้วหูเรื่องแล้ว
if you the the your thought
หน้าวันที่หู
เออเออ
go out right, and
ค่ะ
if you you know about the your
ค่ะ
ได้ บ่
thought go, but you focus the
เข้าใจบ่บ่เข้าใจสิอั่นขอ
the the thought
เออเออค่ะ
อนุญาตแม่เนาะ
right,
อืม
uh, to back, yeah. So she said us to
บ่เป็นหยัง
control,
อืม
yeah.
ได้บ่เป็นหยังแต่
But
ว่า
if you go out,
ค่อยๆแม่นแม่นแม่นบ่ต้องบ่ต้องไปเฮ็ดได้เทื่อหนึ่งเลยเดียว
you just to know now you thought about,
ค่อยๆเพราะ ว่า
but not to focus. Yeah,
อืม
yeah, not the fight. Yeah, in the same, you you see the car, but you know you not to focus. This
ค่อย
this is the motorcycle.
แม่ก็
อืม
Yeah, not focus.
แม่ดึงลมหายใจลึก
Just to know in the same you do the
อ่า
ดึงขึ้นมา
ค่ะ
ดึงขึ้นมาปึ๊บ
yeah, step back.
แบบ
Yeah, yeah, yeah.
แม่มันก็หายใจออกตรง
And if sometimes
แม่ก็เบิ่ง ว่ามันผ่านรูจมูกผ่าน
เออ
มันผ่านปากนี่นะคะสัมผัส
you feel happy inside, yeah,
สัมผัส
sometimes, right? Yeah, you feel happy inside.
ยาว
You not focus, just only, oh, okay, feel, just to know I feel now,
เอาเป็นเอาเป็นพุทเป็นโธก็ได้
but
มาจุดอุณาโลม
and stay back. Yeah,
เนี่ยนะคิดเลยหนาสว่างขึ้นเลยไก่กับหนาเห็นไหมสีหนาบ่มา
yeah, to the breath. Yeah, yeah.
อืม
ดูเนื้อตาให้เดินมันขึ้นนะ
ค่ะ <chuckles>
ตอนนี้อยู่ขึ้นบนที่แล้ว
พอดีฟัง ของหลวงพ่อกับแม่น้อย
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่อเมริกา
ค่ะ
พอฟังพอเต็งฝึกก็ออกมาบอกให้เพื่อนฝึก
อ๋อ ค่ะค่ะ อืม
มึนหัว
อืม ค่ะเราแต่อย่างน้อยเราก็มีประโยชน์ในปัจจุบันเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าการรู้ลมหายใจการมีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยใจเราก็ไม่ต้องไปสุขไปทุกข์กับเรื่องอะไร
ค่ะ
ค่ะใจเราก็คือมันอยู่กับตัวเอง ค่ะพอเรามีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยมันเป็นการทวนกระแส ทวนกระแสโลกจิตเรามันจะทวนกระแสของโลกความคิดที่ส่งออกก็คือกระแสส่งไปตามกระแสของโลกนะ ส่งไปตามกระแสโลกก็คือเหมือนกับแรงดึงดูดของโลกมันเร็ว ค่ะพอเราคิดถึงลูก มันก็ความคิดที่มันคิดถึงลูกมันจะมันจะไปถึงลูกทันทีนะความคิดที่ไปถึงหน้าเพื่อนมันก็จะไปถึงเพื่อนคนที่เราคิดถึงทันที เราคิดถึงใครเราคิดถึงสิ่งไหน มันจะไปปรากฏกับสิ่งนั้นทันที อ่าเนี่ยกระแสของโลกอะกระแสของความคิดมันถึงเร็ว เร็วแล้วก็เร็วแล้วก็ มันเกิดขึ้นเร็ว แล้วมันก็มีกำลังด้วยนะ ทีนี้พอเราจะมาอยู่กับลมหายใจเนี่ยมันเป็นการทวนกลับเข้ามา มันเป็นการทวนกระแสเนี่ยกระแสเนี่ย ที่จะกลับเข้ามาอยู่กับลมหายใจเนี่ยแรกๆที่ที่ฝึกปฏิบัติมันอาจจะต้องฝืนตัวเอง มันจะต้องฝืนตัวเองนะมันจะเหนื่อยบางทีบางบางคนเขาก็จะบอกว่ามันเหนื่อยเนาะ มันเหนื่อยถ้าบอกว่าโอ๊ยแม่น้อยทำไมมันเหนื่อยจังเลยมันเหนื่อยเพราะว่ามัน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 สวนทางกันความคิดมันจะพุ่งไปข้างนอก แต่สติที่มาอยู่กับลมหายใจมันจะกลับเข้ามาหาตัวเรา อ่าตัวของลมตัวสติที่มาอยู่กับลมหายใจทีนี้มันสวนทางกันไงพอมันสวนทางกันสติถ้ากำลังมันอ่อน ความคิดมันมีกำลังแรงกว่ามันมีกำลังไม่แมากกว่าเนี่ย กำลังมากกว่าเนี่ยมันก็มัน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 ก็เลยต้องใช้กำลัง เอ่อกำลังที่จะทวนกลับเข้ามาเนี่ย เอ่อมันเลยมีความรู้สึกว่า ต้องต้องต้องใช้ความเพียรน่ะต้องใช้ความเพียร ความเพียรให้มันต่อเนื่องนะ ให้มันต่อเนื่องนะแล้วมันจะเห็นผล การอยู่กับลมหายใจการมีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยถ้าเรามุ่งมั่นจริงๆนะ ถ้าเรามุ่งมั่นจริงๆนะในการที่จะมาอยู่กับลมหายใจอยู่กับลมหายใจเรามีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ย ค่ะใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะ เออแล้วเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะความเปลี่ยนแปลงในตัวเราเองเลยจิตเราจะมาอยู่กับปัจจุบัน อืม จิตเราจะไม่โหยหาอดีตเหมือนเดิม ไม่โหยหานะไม่ใคร่ครวญในในอดีตนะ แล้วก็ไม่ไม่คิดไปในอนาคต มันจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยอดีตเนี่ยมันก็แก้ไขไม่ได้มันก็เป็นแค่สิ่งที่ผ่านมา อนาคตเนี่ยมันก็เป็นมันก็เป็นสิ่งที่มันยัง ยังยังยังไม่เกิดขึ้นเนาะ แต่มันจะอยู่กับความจริงในปัจจุบัน นี่เห็นไหม จิตมันจะมาอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอ่อความคิดก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง ค่ะความคิดเนี่ยมันจะน้อยลงมันจะอ่อนกำลังลงเองเลย ด้วยกำลังของฌาน กำลังของฌานนะดังนั้นเนี่ยทำไมท่านถึงให้ฝึกฌาน ฝึกอยู่กับ ตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์เดียว การเพ่งอยู่กับอารมณ์เดียวฌานก็คือการเพ่งเนาะการเพ่งอยู่กับอารมณ์เดียว ถ้าเราไม่เพ่งอยู่กับอารมณ์เดียวเนี่ย โดยที่มีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะไปตัดกระแสของความคิดความรู้สึกเราได้เลย ถึงเราจะใช้คำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธแต่สติไม่มีที่เกาะนะ ในกายเนี่ยสติไม่มีที่เกาะ แต่เราบอกว่าไปเกาะที่พุทโธนะแต่พุทโธมันลอยอ่ะ มันเป็นคำความคิดที่มันเป็นคำคิดเป็นความคิดเป็นคำพูดเฉยๆอ่ะ ทีนี้สติมันไม่มีที่เกาะในกาย พอไม่มีสติที่เกาะในกายมันก็เลย มันกำลังของสติเรามันเลยมันเลยมันเลยช้า มันเลยไม่มีกำลัง มันเลยไม่รู้ว่าตัวตัวที่บ่งตัวที่เราจะจะมามามาดูว่าเอ๊ะสติเราสติเรามีกำลังมากน้อยแค่ไหนเนี่ยตัวนี้มันเลยประเมินไม่ได้ประเมินได้ช้าประเมินประเมินแทบไม่ได้เลย แต่พอบอกว่าเอาสติมาอยู่กับลมหายใจนี่เราจะรู้ตัวเราว่าเราจะอยู่ลมหายกับลมหายใจได้ต่อเนื่องขนาดไหน อ่า ได้ต่อเนื่องต่อเนื่องขณะทุกขณะที่ลมหายใจเข้าออกไหม แม้กระทั่งเราพูดคุยกันอยู่เนี่ยอย่าลืมลม อย่าลืมลมหายใจด้วยนะ แล้วสามารถที่จะทรงกับจุดอุณาโลมอาการปิติได้ทุกตลอดด้วย แม้กระทั่งการพูดคุยกันอยู่เนี่ย อ่าให้เรารู้ลมไปด้วยนะรู้รู้ลมจับลมไปด้วย จับลมไปด้วยมีสติอยู่กับลมหายใจเราด้วย เนี่ยสติเราถึงจะมีกำลังกำลังขึ้นมาได้ ฌานของเราก็จะมีกำลังค่ะ เออ เนี่ยประโยชน์ของการทรงฌาน ประโยชน์ของการมีสติอยู่กับลมหายใจจิตเราจะไม่ห่างจากฌาน อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ มีคำถามไหม <laughs> คุณแม่ล่ะค่ะคุณแม่ฝึกฝึกอยู่ไหม ฝึกฝึกอยู่เนาะฝึกอยู่กับลมหายใจไหม ค่ะ เริ่มฝึกอยู่เนาะค่ะ เออ ค่ะ เออ ฝึกฝึกไปเรื่อยๆนะแม่ค่ะให้รู้ลมให้มาจับลมหายใจตัวเอง รู้ลมหายใจเข้าหายใจเข้าพูดหายใจออกโทแรกๆอาศัยการรู้ลมหายใจแบบสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเลย ถ้าความคิดเยอะๆนะ ถ้าใครที่มีความคิดเยอะๆแล้วหยุดความคิดตัวเองไม่ได้นะแบบความคิดมันจะมีกำลังมากเนาะกับการที่เราจะมีสติกับอยู่กับลมหายใจมันอาจจะกำลังของมันน้อยไง ให้สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆค่ะให้สูดลมหายใจเข้าไปเลย เราก็กั้นไว้แล้วผ่อนลมออกมาสูดลมหายใจเข้าไป กั้นไว้แล้วผ่อนลมออกมา ค่ะ เนี่ยช่วยได้ช่วยที่ในการที่จะหยุดความคิดได้หยุดความคิดเราเนี่ยเพราะว่าตอนที่เราสูดลมหายใจเข้าไปเนี่ย
You think about
เรากั้นไว้เนี่ยมันจะไม่มีความคิดเลย อ่าเราจะเห็นจิตว่าเออนี่มันไม่มีความคิดดีอย่างนี้นะ เราไม่ต้องไปสุขไปทุกข์
ทรงให้นาน
ทรงให้นานก็ได้
ให้มันนานเออถ้ามันนาน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ สูดลมลองสิลองสูดลมหายใจเข้าไป แล้วกั้นไว้ อย่าคิดสิลองคิดสิมันคิดได้ไหมไม่ได้นะเออไอตอน
มันมันเหมือนเกาะฐานตรงนั้นเนาะ
ใช่ใช่ตัวนี้จะทำให้สติเรามีกำลังเลย
มันไม่กล้าแตก
เร็วขึ้น ค่ะใช่
รู้ว่ามันไม่กล้าแตก
เนี่ยสูดลมหายใจเข้าไป สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเลยแล้วก็กั้นไว้ กั้นไว้เลย แล้วค่อยๆผ่อนออกมา นี่ตัวเนี้ย
แต่ดีขึ้นจริงๆแม่
ตัวเนี้ยจะทำให้กำลังของสติเรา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 จะรู้เลยว่าเออเราอยู่กับสติเราอยู่กับลมหายใจ เอ่อถ้าเราแบบไม่ได้ทำหมายถึงว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะเรานั่งแบบสูดลมหายใจเราเลย
She said
แล้วก็กั้นไว้แล้วก็ผ่อนลมออกมา เมื่อไหร่ที่เราเผลอนะเมื่อไหร่ที่เราเผลอไปกับความคิดนะรู้สึกตัวปุ๊บกลับมาสูดลมหายใจเลย
When when
กลับมาสูดลมหายใจเลยค่ะสูดลมหายใจลึกๆเลย
I know what I
อืมแล้วก็ผ่อนลมออกมา ค่ะ แม้กระทั่งตอนนอนนะคะ แม้กระทั่งตอนนอนนะพลิกตัวเนี่ยถ้ารู้สึกตัวให้สูดลมหายใจเลย
Focus
แล้วเราจะเคยชินอยู่กับการอยู่กับลมหายใจเห็นไหม
I know
เราต้องสร้างความเคยชิน
the my thought I'm not thought I'm not
ทำ บ่อยๆทำจนชินไง
I'm not thinking.
เออรู้สึกตัวปุ๊บอยู่กับลมหายใจเลยพลิกตัวปุ๊บ
If you
รู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจ อ่าแล้วมันก็จะหลับต่อ
hear,
ค่ะ แล้วก็พอรู้สึกตัวปุ๊บรู้สึกตัว
you listen to something,
ปุ๊บเนี่ย
you know you hear,
ค่อยกลับมาอยู่กับลมหายใจ
you just to hear,
เออ รู้สึกบ่อยๆรู้สึกบ่อยๆรู้สึกบ่อยๆค่ะ
hear,
อืม
but you not talk.
แม้กระทั่งเราทำหน้าที่การงานถ้าเราไม่ เกี่ยวข้องกับใครเนี่ย
You talk, but you talk.
นั่งดึงลมตัว เอง
You heard what
นั่งให้มีสติอยู่กับลมหายใจตัวเองหายใจเข้าหายใจออกหายใจ
but
เข้าหายใจออก
but you cannot really
เมื่อนั้นที่หนูไปกับคุณแม่มา
ค่ะ ค่ะ
มือมืองาน
จ้ะ
พ่อหนูก็ไปใส่ปรับในงานแม่
อืม ค่ะ
ลูกลูกค้าเพราะว่าหนู
เออ
หนูเป็นหมอนวดเป็นบอ
ค่ะ
ลูกค้าที่มามันสัมผัสได้เลยว่า อ๋อเขาเจ็บตรงเนี้ยเขาเพิ่งนอนลงเตียง
เออ
รู้เลยว่ามันใช้มันเอาไปใช้กับการงานหรือใช้กับทุกอย่างได้มันเหมือนแบบ
เออ ค่ะ อืมอืมอืม
เป็นอะไรที่พิเศษเลย
ค่ะ
พอเขานอนลงเตียงปุ๊บรู้เลยว่าเขาเจ็บหน้าอก
ค่ะ อ่า
พอถามออกไปเขาก็เจ็บหน้าอกจริงๆเหมือนว่ามันรักษา
เออนั่นแหละ ค่ะ
เอาไปรักษาได้ผลเลย
ค่ะ ก็จิตเราที่มันมีสติอยู่กับตัวเราเนี่ยเราจะสามารถ
This is a
ทีนี้มันมัน
I think
การรับรู้อะ การรับรู้เนี่ยมันจะชัดค่ะ
เนี่ย ชัด
การรับรู้มันจะชัด แม้กระทั่งการ
หรือที่เขาเอิ้นว่าสัมผัสแบบไม่แม่
อ่าอ่าอ่า แล้วทีนี้จิตที่ทรงฌานเนี่ย จิตที่เราทรงฌานเนี่ย มันจะมีอะไรที่ดูแลรักษาเราหรอ นะเออ แม้กระทั่ง แม้กระทั่งเอ่อ ถ้าเราฝึกให้ให้มีสติอยู่กับลมหายใจนะ กับการทรงฌานเนี่ยพอมันมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนี่นะ ค่ะ พอจะเจอเหตุการณ์อะไรปุ๊บเนี่ยนะ จะเจอเหตุการณ์อะไรเฉพาะตัดเฉพาะหน้าเราเนี่ยกลับมาอยู่กับลมหายใจให้เร็วเลย เออ ไม่น้อยเนี่ยเคยจะเจออุบัติเหตุอะขับรถไปแล้วรถ รถสามล้อตัดหน้าอย่างกระทันหันเลย รู้แล้วว่ายังไงก็ตายคือหมายถึงว่าสองคนน่ะตายแน่นอน เออ ยังไงสองคนน่ะตายแน่นอนเราก็เหมือนกัน ค่ะเพราะว่าไปเร็วไปอย่างเร็วไงแล้วไม่เห็นรู้ว่าเขาจะตัดหน้าเขาตัดหน้ากระทันหันนะเนาะ เรากลับมาอย่างเร็วเลยนะหยุดคิดค่ะ เนี่ยเห็นไหม ฝึกในการที่จะหยุดคิดไง ฝึกหยุดคิดฝึกหยุดกลับมาอยู่กับลมหายใจฝึกให้มีคือสติเราเรารู้พอเราเห็นมันเฉพาะหน้าขณะขณะนั้นเลยปุ๊บเนี่ยยอมตายเลยนะ กลับมาอยู่กับลมหายใจแล้วหยุดคิด ภาพมันหายไปเลย ภาพที่จะชนสำล้อเนี่ยมันหายไปแต่ปรากฏว่ามันพ่วงไปด้วยกันค่ะ รถอะรถรถรถที่น้อยขับอะกับกับสำล้อเนี่ยมันพ่วงไปด้วยกันไม่รู้พ่วงไปได้ยังไง แค่กระจกหักนะสำล้อก็แค่กระจกหักแต่สองคนก็ยังนั่งอยู่ในรถธรรมดานะ เราก็ว่าเออ แต่แต่ไม่เห็นภาพที่ที่มันที่มันชนค่ะเพราะว่าเรา เรา พอเราบอกว่าเรายอมตายนะพอเราเราบอกว่าเรายอมตายปุ๊บเรากลับมาอยู่กับลมหายใจเราเลย แล้วเราก็หยุดคิดอย่างเดียว คือว่า เมื่อเราไม่คิดเราก็ไม่ต้องกลับมาเกิดเมื่อเราไม่มีความรู้สึกเราไม่ต้องกลับมาเกิดเนี่ยเนี่ยจิตเราแบบ คือเราฝึกเราฝึกของเรามาอย่างนี้ไงเราฝึกว่าเมื่อเราไม่มีความรู้สึกกับสิ่งใดเราก็ไม่เกิดกับสิ่งนั้น คือรู้อย่างเดียวว่าตัวเองต้องกลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาอยู่กับลมหายใจแล้วไม่ต้องคิดไม่ต้องมีความรู้สึกตายก็ตายอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าไม่ตายแล้วไม่เป็นไรค่ะค่ะเนี่ย เห็นไหมอานุภาพของฌาน อานุภาพของฌาน แล้วมีอยู่ครั้งนึง นั่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้อะ นั่งอยู่ก็นั่งนั่งทรงฌานตัวเองไปนี่แหละกิ่งไม้หักค่ะ กิ่งไม้หักลงมานะแต่ปรากฏว่ากิ่งไม้ก็กระเด็นออกอยู่นะ เออคือคือกระเด็นออกไปอะค่ะคือไม่ไม่ไม่ถูกตัวเราอะ ค่ะ กิ่งไม้ที่มันร่วงลงมา เราก็ไม่รู้ว่ามันกระเด็นออกไปได้ยังไง ก็พอพระอาจารย์มาอธิบายเนาะว่า คืออานุภาพฌานเนี่ยจะรักษาเราวานึง อาจจะเป็นจะเป็นรัศมีที่ครอบครอบรักษาเราเนี่ย งานหนึ่งวาอะไรเงี้ยเนี่ยดังนั้นเนี่ยการฝึกทรงฌานจึงมีประโยชน์มากมายนะอย่างน้อยก็ชีวิตประจำวันเรา มีความสุขในปัจจุบันความสุขเราก็ไม่ได้หมายเอาความสุขแต่ว่ามันก็ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ในใจเรา นะคะค่ะ น้อยโมทนากับทุกท่านนะคะค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ